วันนี้พักแรมที่บุรีรัมย์น้องหญิงใช้บริการโรงแรมลาวีว่า อยู่ถนนแสนสุข อยู่หลังโรงเรียนเทศบาล1ไปมาสะดวกใกล้ร้านอาหาร ใครมาไม่ถูก GPS มาเลยเจ้าค่ะ มีที่จอดรถกว้างขวาง ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่จอด เขาเป็นอาคาร4ชั้น น้องหญิงลงรถได้ก็ไปเช็คอินเลยเจ้าค่ะ วันนี้รู้สึกว่าลูกค้าเยอะมาก ดีนะที่น้องหญิงโทรจองล่วงหน้า ราคาห้องมี VIP เตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่ ราคาขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของโรงแรมนะเจ้าค่ะ รอบนี้น้องหญิงได้นอนราคา 400 บาทไม่รวมอาหารเช้านะเจ้าค่ะจะมีกาแฟให้ทานที่ห้องอาหาร หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้วเก็บของขึ้นห้องเจ้าค่ะ โรงแรมนี้มีลิฟต์นะเจ้าค่ะ อยู่ชั้นไหนก็ได้เพราะเรามีลิฟต์ ในลิฟต์จะเป็นกระจกใสสามารถมองเห็นวิวข้างนอกได้ ได้บรรยากาศไปอีกแบบ ถึงแล้วเดี๋ยวน้องหญิงพาไปรีวิวห้องนะเจ้าค่ะ เปิดกุญแจเข้าไป เสียบกุญแจแม่เหล็ก และเปิดไฟเจ้าค่ะ ในห้องจะมีเตียง6 ฟุตนะเจ้าค่ะ มีตู้เสื้อผ้า ในห้องจะทาสีส้มขาวดูแล้วสบายตา ตู้เสื้อผ้าเป็นสีน้ำตาล เป็นกระจกส่องเจ้าค่ะ จะมีเก้าอี้บาร์นั่งเล่น มีโต๊ะเขียนหนังสือ มีตู้เย็นให้นะเจ้าค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้2 ขวดเจ้าค่ะ ชอบทีวีที่นี่เขามี Netflix ให้ด้วยนะ น้องหญิงก็เปิดดูคลิปตัวเองไปเลยเจ้าค่ะใน
Wow.
YouTube ที่นี่เขามีระเบียงให้ด้วยนะเจ้าค่ะ สามารถเอามาสูบบุหรี่ข้างนอกได้สำหรับคนที่สูบบุหรี่
Wow.
มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีนะเจ้าค่ะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว จะบอกว่าน้องหญิงมาพักที่นี่ทุกเดือน ที่พักสะอาดสะอ้าน มีที่จอดรถห้องน้ำสะอาด แถมยังอยู่ในเมืองไปไหนมาไหนสะดวกสบาย ใครมาที่นี่ อย่าลืมนะคะ ลาวีว่า โรงแรมในใจคุณ น้องหญิงแนะนำเลย